สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องแนนนะคะ ในช่องสาวมอญค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นเป็นวันที่นะคะน้องแนนก็นึกได้นะคะคำพูดของพ่อนะคะที่ที่น้องแนนเคยคุยกับพ่อไว้นะคะ ว่าน้องแนนเคยถามพ่อว่านะคะ การทำหมูส้มนะคะ ตอนนี้น้องแนนน่ะอยากกินหมูส้มของบ้านน้องแนนเองนะคะ ก็เลย เขาเขาเรียกว่าหมูส้มนี่แหละเหมือนส้ม ประมาณนั้นน่ะแหละค่ะนะคะ หมูส้มนะคะ น้องแนนก็เลยถามพ่อไว้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ น้องแนนก็ไปซื้อหมูมานะคะ ก็ช่วงของหัวหมูนะคะ ที่เขาหั่นเป็นชิ้นๆไว้แล้วนะคะ เพราะว่าน้องแนนไม่มีอุปกรณ์ที่จะมานั่งแล่หัวได้นะคะ เพราะมีดน้องแนนก็เล็กแล้วก็ เขียงก็บางเล็กมากนะคะ มันไม่สามารถที่จะสาบได้นะคะ น้องแนนก็เลยซื้อเป็นชิ้นๆมานะคะ แต่ก็ปกติแล้วนะคะ บ้านน้องแนนจะทำกับหมูป่านะคะ ก็จะเป็นหัวหมูป่าเลยนะคะ แต่ก็ที่นี่ไม่มีนะคะ เราก็เลยเอาหัวหมูบ้านนี่แหละนะคะ ง่ายดีนะคะ เพราะว่าเขาก็หั่นมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ น้องแนนก็อยากทำหมูส้มแบบที่บ้านนะคะ แบบที่บ้านเคยทำจริงๆแล้วน้องแนนอยู่บ้านก็เคยทำมาแล้วนะคะ ประมาณ สี่ห้า ครั้งนะคะจำได้ณตอนนี้นะคะ กลายเป็นว่าน้องแนนอ่ะ คิดสูตรไม่ออกนะคะ เพราะว่าผ่านมาแบบ แปดเก้า ปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ทำกินนะคะ น้องแนนก็เลย ทำทำดีกว่านะคะ น้องแนนก็เลยเอาไปไปซื้อหมูมา แล้วก็อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็ อุปกรณ์ที่จะต้องทำก็นะคะ มีส่วนหมูนะคะ แล้วก็มีแค่ข้าว แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนะคะ แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวน้องแนนเอาเกลือก่อน เกลือ เกลือ น้องแนนตั้งกล้องยากมากเลยนะคะ น้องแนนสอดกล้องไว้ข้างบน จะตกอยู่แล้วนะคะ มันไม่มีที่ให้ตั้งกล้อง ก็นะคะ น้องแนนก็ซื้อหมูมานะคะ น้องแนนก็เลยกำลังจะล้างแล้วก็ บีบน้ำออกนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ บีบน้ำให้ออกให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่า ถ้ามีน้ำอ่ะมันอาจจะ ทำได้ไม่ดีนะคะ เราก็เลยต้อง ใช้น้ำบีบน้ำออกให้เยอะให้มากที่สุดนะคะ น้องแนนก็ล้างสองรอบแล้วก็บีบน้ำออกสองรอบนะคะ ครับลูก เกลือลูกมันกินไม่ได้นะ เอาเกลือไปกัดกินเล่นแล้ว บีบไปก็น้ำไม่ออกแล้วไม่มีแล้วน้องแนนบีบไปหมดแล้ว ก็ หยิบเสร็จก็ คือ แป๊บหนึ่งนะคะ เอาเกลือแม่ไปวางไว้ที่ไหน อืม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องแนนก็ จะใส่คืนในจานใหญ่นี้นะคะเพื่อที่จะได้ เอามาทำง่ายๆแล้วก็จะมีข้าวนะคะ ข้าวที่น้องแนนเตรียมไว้นะคะข้าวนี่ก็เอาเป็นข้าวที่ เหลือจากข้าวเช้านะคะเขาจะเรียกว่าข้าวอะไรน้องแนนก็เรียกไม่ถูก นะคะก็เอาข้าวที่เหลือจากข้าวเช้าแล้วก็เอามาล้างสองน้ำเหมือนกันนะคะน้องแนนก็เอามาล้างสองน้ำแล้วก็ เอามาใส่ โอ้พูดอะไรเหรอ น้ำ นี่นะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะน้องแนนทำกินเองนะแบบใช้มือเอานะคะ แต่ถ้าแบบว่าอันนี้ก็ใช้ถุงมือก็ได้น้องแนนมีถุงมืออยู่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไร ใส่เกลือเข้าไปด้วยนะคะ ใส่เกลือเข้าไป โอเค แล้วก็ ครับลูก ใช้วิธีแบบบ้านๆแบบบ้านน้องแนนนะคะใช้มือเอา ครับลูกอ่ะมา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  อ่ะตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก อ่ะขยับไปดู หนึ่งสองสามสี่ห้า ทำไมหนูต้องร้องไห้ด้วยเหรอครับ โอเคค่ะ <laughs> น้องนิวตันงอแงนะคะ เหมือนข้าวจะน้อยไปแต่ก็ไม่เป็นไรได้แล้วแหละ ก็ แค่นี้นะคะ เราก็จะทำให้ข้าวมันบี้ๆนิดนึงนะคะเพื่อที่อ่ามันจะได้เปรี้ยวง่ายๆนะคะ ลูกจ๋าไม่งอแงลูกไม่งอแงนะ โอเคค่ะได้แล้วนะคะพอได้แล้วก็เราเอามาใส่กล่องแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะได้ที่จะได้ก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ ก็นี่นะคะที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้ <laughs> อาจจะ <laughs> ดู ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็น้องแนนทำกินเองนะคะ น้องแนนไม่ได้ซีเรียส แต่ถ้า ทำให้แบบคนที่บ้านกินหรือว่าพี่นัทกินอะไรเงี้ยนะคะ น้องแนนก็จะใส่ถุงมือนะคะ อ่ะทีนี้เสร็จแล้วนะคะ น้องแนนก็จะเอามาใส่ในนี้ค่ะ ก็ กดให้มันแน่นๆเลยนะคะ ข้าวน้องแนนเก็บมาให้หมดเลยข้าว ก่อนทำน้องแนนล้างมือไปหลายรอบมากแล้วนะคะ เพราะว่าน้องแนนก็ล้างจานด้วยล้างอะไรด้วยหลายๆอย่าง ถ้าทำรอบนี้สำเร็จนะคะ ต่อไปน้องแนนก็จะทำกินอีกนะคะ เนื่องจากว่าเป็นของชอบมากๆ ตอนสมัยเรียนนะคะ น้องแนนก็เวลาที่บ้านน้องแนนได้หมูมานะคะ พ่อก็จะทำแบบนี้ไว้ แล้วน้องแนนก็จะผัดไปหรือว่าแกงไปที่โรงเรียนนะคะ เพื่อนๆก็จะแย่งกันกินนะคะ แย่งหนักมาก เพราะว่าส่วนมากก็มีแต่บ้านน้องแนนแหละที่ทำกินบ่อยนะคะ เพราะว่าบ้านน้องแนนก็เป็นบ้านนายพรานใช่ไหมคะ ได้มาก็ พ่อไม่ค่อยขายนะคะ เป็นถ้าเป็นหัวแล้วก็ขาแล้วก็ไส้นะคะ พ่อจะไม่หาไม่ขายเครื่องในนะคะ ก็จะไม่ขายเราจะเอามากินเอง ส่วนเนื้อเราก็จะเอาไปขายนะคะ ก็เลยที่บ้านได้ทำกินบ่อยมากๆ โอเคค่ะ ล้างมือก่อน โอเคเช็ดมือแป๊บ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วน้องแนนก็จะเอา ฝา ฝาอยู่ไหน <laughs> เก็บเองแล้วก็ลืมเองว่าเก็บไว้ที่ไหน เจอแล้วค่ะ ปึ๊บ ปิดฝาเลยค่ะ คึบ อ่ะ ปิดไม่ตรงอีก เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องแนนทำไว้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่กล่องไว้นะคะ ก็ได้แค่ครึ่งเดียวเองนะคะ อันนี้ก็สำหรับครึ่งกิโลนะคะ ถ้าน้องแนนทำกินก็ได้ประมาณสักสาม สองรอบ สองรอบก็กินรอบละสองมื้อนะคะ เช้าเย็นนะคะ น้องแนนก็ทำกินได้ประมาณ ประมาณสองวันนะคะ ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเก็บไว้ประมาณสักสองคืนนะคะ เพราะว่าน้องแนนล้างออกแล้ว เก็บไว้คืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้นะคะ วันวันศุกร์ก็กินได้เลยนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เรามาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้หรือเปล่าสูตรน้องแนนนี่จะได้ผลไหมนะคะ ก็รอดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะเก็บไว้ก่อน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ น้องแนนนะคะ ขอตัวไปป้อนข้าวน้องนิวตันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ เกือบหกโมงแล้วถ้าป้อนอ่าดึกกว่านี้นะคะ เดี๋ยวน้องนิวตันก็จะ งอแงหิวข้าวนะคะ วันๆก็ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องแนนแล้วก็น้องนิต้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ